นี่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 พี่น้องพี่น้องทีมงานบ่าวน้อยสารวัตรแล้วก็ทั้งบ่าวบัวไลพี่น้องเอ้ยนี่ มายามบ่าวขันแล้วก็ทั้งอาใหญ่คอยทั้งไอ้ตูที่เดินทางมาจากนครปากเซนี่ โอ้นี่วงเจ้าของวงวงดนตรีอิเล็กโทรนนี่ ยังก็
พุทธไส
พุทธไส้พี่น้องเอ้ยโอ้ยมีนางห้องดังนางห้องมวน ยิ่งซ้ายพี่น้องเอ้ย
ดังเนาะ
เออสนใจติดต่อได้เด้อพี่น้องเด้อ
จะจะบ่จื้อตัวเองนะ
มื้อนี้บ่าวขันบ้านนากะลีอกดีใจพี่น้องเอ้ยที่ว่า
ตีเลย
เออ
บ่ได้นัดกันเนาะ
โดยที่บ่ได้นัดกันพี่น้องเอ้ยมีแต่คนลังมายามนี่ นี่ก็แม่นมันล่าสาวๆเด้อดกคนเป็ดพี่น้อง ที่เดินทางมาแต่นครปากเซนี่ เออ เออผู้สาว
สาวคืออ่ะเด้อ
พี่น้องเอ้ยนี่เออ อืม เพิ่นมาเยี่ยมมายามพี่น้องมาแต่นครปากเซห้วยห้วย <laughs> อ่า นี่นี่พี่น้องเอ้ย เพิ่นมายามบ่าวขันบ้านนานี่ทั้ง เอื้อยใหญ่ข่อยนี่โอ้ยนี่ อืมพี่น้องเอ้ยนี่ กำลังดกขนเป็ดพี่น้อง อืม โอ้มื้อนี้พี่น้องเอ้ยมาหลายหลายตาเด้อทักทายสบายดี พี่น้องมายามพี่น้องเอ้ย มาแต่ปากเซ่แน่มาแต่นครปากเซ่มาแต่ มาแต่นครปากเซ่แล้วก็มาแต่เมืองคงเซโดน เอ่อทางไอ เอ่อเนาะอ่าทาง บ่าวบัวไลแน่ทางบ่าวน้อยแน่เด้อทุกคนเด้อ ทางเสี่ยวบัวไลแน่ สมัยแล้วก็ทาง อืม
คือคือจะถ่ายคลิปนี่คันเจ้าจะไปลงกันไปเห็นหน่อยเขาก็แซวแซว
แนวนี้บ่
น้อง
ต้องเขาหน่อยอ่ะ
บ่เนาะตอนนั้น
อันนี้ทั้งที่บ้านมาแต่ปากเซ่พี่น้อง อืม มัน เบิดมีแต่เจ้าแล้วเสือแรงผู้เดียว
มอเตอร์น้องฮีหั่นนะ
ห้อยปลาเกียร์ได้ได้ปลาเกียร์ท่านน่ะ ปลาเกียร์ไว้ทางเขา ปลาเกียร์ไว้ทางเขาแล้วเด้อ อืม